ครับ อยู่ในช่อง Kj Channel On Tour Act นะครับ อันนี้คือสิ่งประดิษฐ์ที่ KJ ทำวันนี้ที่โรงเรียนนะฮะ ให้มาดูกันนะคะว่ามันคืออะไรนะฮะ
วิชาอะไรนะ
วิชาสเต็มฮะ
โอเคครับผมอันนี้อะไรเอ่ย
อย่างแรกก็คืออันนี้จะเป็นแผ่นป้ายไฟนะคะ ก็จะมีหลอดไฟ LED 3ดวง นี่อันนี้เหมือนจะเป็นแบบที่เสียบ สายไฟนะฮะ แล้วก็มีแผ่นอันนี้อันนึง แล้วก็ต้องมีอันนี้นะฮะ เหมือนเป็นแบบที่เชื่อมให้แบบมีไฟอะฮะ แล้วก็ ต้องมีที่บัตรกรีนะคะ แต่ต้องระวังในการใช้นะคะ แล้วก็เอาขาของ ไฟ LED ฮะ ดัดมาฮะ ให้มันติดกันแล้วก็เชื่อมไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวมาลองกันก่อนนะคะ ว่าติดไหมนะคะ ก็ จะมีสายหัวแบบนี้นะคะ เสียบไปดูวิธีทำ แล้วก็เอา power bank หรือว่าที่แบบรางปลั๊กที่แบบมีหัว USB ฮะ ก็เสียบได้ฮะ มีไฟแบบนี้นะคะ เป็นสีรุ้งนะคะแบบนี้
โอเคครับ
โอเคครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ แผ่นใสๆนะคะ เป็นแผ่นอะคริลิกนะคะ
อือฮึ
คือเราต้องไปซื้อแผ่นอะคริลิกก่อนแล้วจะมีโปรแกรมใน Google ให้เราลงก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยเลือกรูปใน Google ฮะ มาใส่ในโปรแกรม แล้วเราก็ปริ้นออกมานะคะ อันนี้เคเจเลือกเป็นรูปโดเรมอนกับโดเรมี่ที่ขี่หลังอยู่นะคะ
ก็คือต้องมีเครื่องปริ้นแผ่นอะคริลิกโอเค
ต้องมีเครื่องปริ้นด้วยฮะ
อือฮึใครชอบรูปอะไรก็เลือกกันเลย
เลือกเลยฮะ แต่ขนาดต้องพอดีนะคะ ประมาณ ในโปรแกรมนะคะมันจะเป็นช่องใช่ไหมฮะ เป็นบล็อกอะฮะ ก็ให้ประมาณ สมมุติอันนี้คือ2บล็อกใช่ไหมฮะ แบบนี้ฮะ ก็ให้มันแบบ ครึ่งบล็อกบนครึ่งบล็อกล่างอะฮะ ส่วนอันนี้คือ ทำมาจากเครื่องปริ้นที่ดีนะคะเราก็จะมีโปรแกรมเหมือนกันนะคะ เอาไว้ทำก็ยากนิดนึงนะคะ ตอนที่จะทำอะฮะ ก็ประกบแบบนี้เป็น2ส่วนนะคะได้แค่เดียว
อันนี้สำเร็จรูปอะครับหรือว่า
อันนี้ ไม่สำเร็จรูปฮะ คือเราต้องเข้าไปในโปรแกรมแล้วแบบเหมือนต้องเอารูปร่างฮะ ก็ยากมันยากตรงที่แบบต้องกะแบบคือตอนแรกอะฮะ ในโปรแกรมอะฮะ มันจะเหมือนแบบมีบล็อกใช่ไหมฮะ แล้วเราก็สามารถขยายบล็อกได้ แล้วเราก็เอาบล็อกอะฮะมาใส่ข้างใน แล้วมันจะมีแบบ เหมือนกดแล้วแบบจะทำให้เหมือนเป็นรูแบบเนี้ยฮะ ที่เราจะได้ใส่แผ่นอะคริลิกได้ฮะ
อืม
วิธีการประกอบก็แป๊บนึงนะฮะ ก็คืออย่างที่หนึ่งก็คือแผ่นอะคริลิกใส่เข้าไปกับ ชิ้นใหญ่ของ 3D printer ที่ทำมานะคะ จะมีรู แบบยาวกับแบบสี่เหลี่ยมนะคะแบบนี้แล้วก็เสียบนี่ลงไป ก็ ก็เอา ไฟ LED อะฮะ ใส่ให้ช่องเสียบไฟอะฮะมันตรงกับ รูนะฮะ ให้ตรงกับช่อง เสร็จ ตรงแล้วนะฮะแล้วก็ปิด เป็นแบบเล็กๆ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ให้รูอะฮะตรงใช่ไหมฮะเสร็จเราก็จะเสียบนะฮะ เสียบไฟ โอเค เสร็จแล้วนะฮะก็เสียบกับ power bank เลย ก็จะได้ไปแบบนี้เลยครับ สวยไหมฮะ
สำเร็จแล้วครับนี่โดเรมอนกับโดเรมี่ครับ
ครับ
โอ้สวยงามแล้วครับ
ครับผมขอบคุณครับ